This is ราชดำเนิน
Introducing your referee in charge, Mr. Chanin Tepsupan. And now, introducing first, fighting over the red corner, 16 years of age. He stands 170 centimeters tall and weighing at 129.1 pounds. He holds a record of 16 wins and 1 loss. He is Sukma Malaysian National Champion and 2021 IFMA Youth
อะไรครับนี่ครับมาแนะนำครับ
Championship Gold Medalist
นักชกชาวมาเลเซียครับ
representing Malaysia. Let's hear it for the Savage, Texas
เดินมาต่อยของเราแล้วครับ เท็กซัสเจเรมีโล
Jeremy Lowe.
ดาวรุ่งวัย 16 ปีเท่านั้นครับเท็กซัสเจเรมีโล
เปิดตัวมุมแดงไปแล้วเนี่ยมาดูมุมน้ำเงินบ้างนะครับ
And
นี่ครับดาวรุ่ง จากจังหวัดชลบุรีในวัย
introducing his opponent,
17 ปี
fighting out of the blue corner,
ชนะมา 46 แพ้ 13 เสมอ 2 ดาวรุ่งที
17 years of age. He stands 171 centimeters tall and weighing at 130 pounds.
่ อาวุธอันตรายนะครับและนี่คือครั้งแรกของเขาใน RWS เรียกว่าโชคดีได้ขึ้นในรายการในช่วง main card เลยครับ เดี๋ยวดูว่าจะทำได้ดีขนาดไหนครับ เคยเป็นนักชกเหรียญทอง Muay Thai เหรียญทองนะครับในปี 2016 แล้วก็เคยคว้าเหรียญทองในส่วนของ กีฬา Muay Thai ครับในกีฬาเยาวชนแห่งชาติในปี 2015 ครับ นี่ครับหยกบูรพาผู้กองโอ่งตม.เดี๋ยวดูครับว่าเปิดตัวได้ดีขนาดไหนนะครับเพราะว่า ต้องยอมรับว่าเท็กซัสเจเรมี่โลเนี่ยโอ้โหอันตรายทีเดียวครับ น็อกมา2ครั้งครับและนี่คือนักชกไทยคนแรก ที่เขาจะได้เจอนะครับที่รายการ RWS มาเลยครับกำหนดการแข่งขัน3ยกครับคู่นี้มีคะแนนทุกยก
ถือว่าน่าสนใจเลยครับ กับบทพิสูจน์ในวันนี้ครับ อายุปีเดียวเท่านั้นครับนี่ครับ ถือว่าเป็นประเภทดาวรุ่งมาด้วยกันทั้งคู่ครับ ขยับเข้ามาครับโอ้ยเจอแข้งของเท็กซัสเข้าไปครับ หยกบูรพาจะหลุดจะหลวมก็ไม่ดีเหมือนกันครับ เตะขวายังดึงหลบไปได้ครับ พยายามวัดระยะอยู่ครับทางด้านเท็กซัสครับ กรรมการบอกว่าต้องใส่กันเลยครับไม่ต้องรอนาน
มาดูเท็กซัสใน16 ปีแต่ว่ารูปร่างเนี่ยหนาเกินอายุเลยนะครับเอาละครับ เรียกว่าเป็นเด็กว่าง่ายครับกับการเตือนไปเนี่ยออกอาวุธเลยมาครับวันนี้นี่หยกบูรพาเตรียมศอกมา แล้วก็อาวุธเด็ดของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือลูก back kick นะครับซึ่งก็ไม่ค่อยเห็นกับนัก Muay Thai เท่าไหร่ เดี๋ยวดูว่าจะได้ใช้หรือเปล่าครับโอ้โหดูครับแหมจังหวะหวดขึ้นคอเลยครับ ของทางด้านหยกบูรพา
โอ้แข้งขวานี่ถือว่าอันตรายเลยครับเกือบเข้าก้านคอครับ เตะซ้ายไปครับหยกบุรพาวนออกครับเท็กซัส ยับยับเตะขวาหลุดอีกครับโอ้ตอนนี้นี่ยังค้ำเป้าไม่เจอครับ ศอกเข้ามาครับเจอตีเข่าครับเตะขวาไปครับหยกบุรพา
วันนี้ก็ถือว่าเตรียมตัวมาดีครับ ทางด้านหยกบูรพา ขึ้นชั้นเลยนะครับ ได้มาชกในช่วงของ main card ครับนี่ครับฟันศอกไปเจอหมัดคืนครับ โอ้เท็กซัสวันนี้นี่ได้เจอกับต้นตำรับ Muay Thai ครับนี่ครับมาแล้วครับลูก back kick โอ้ลูกเก่งของหยกบูรพาครับเริ่มจะมีความมั่นใจนะครับได้ใช้แล้ว
มาเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ ขยับหมัดมาต่อยคืนครับอ่ะ มีเด้งเชือกนิดนึงครับทางด้านหยกบูรพาครับ ยังประคองตัวเองกลับมาได้อยู่ครับ พยายามมาเตะขวาครับต่อยครับต่อยครับตีครับวงในพยายามเด้งตี รวบไว้ก่อนครับแยกออกมา
แม่2 นาทีผ่านไปในหยกบูรพาถือว่าทำได้ดีนะครับ เท็กซัสแม่วันนี้ฉายาเดอะซาเวจครับจอมป่าเถื่อน เดี๋ยวดูว่าจะได้ใช้ความดุดันเมื่อไหร่ครับเนี่ยพยายามจะเดินตัดเวทีเข้าหาครับมาอีกแล้วครับแข้งซ้ายอีกทีครับ แต่ว่าโดนหมัดเหมือนกันจุกหรือเปล่าครับหยกบูรพาโอ้ยโดนหมัดมาแล้วครับ แม่อาวุธ ความหนักหน่วงของเท็กซัสนี่ก็ยังประมาทไม่ได้
จังหวะเตะนี่คือเตะดีเตะสวยครับแต่เวลาโดนหมัดคืนไปบ้างเงดมีซึมเหมือนกันครับทางด้านหยกบูรพาครับ เอาครับ ทะเลฝั่งไหนจะเดือดกว่ากันครับเพราะนี่คนนึงก็อยู่ฝั่ง ทะเลของภูเก็ตครับเก็บตัวที่ภูเก็ตครับโอตมีเลือดไหลเลยครับทางด้านเท็กซัสครับ ส่วนหยกบูรพานี่ชลบุรีครับเตะซ้ายมาต่อยคืนครับตีครับวงใน โอ้นี่ครับเห็นแล้วครับเห็นตัวเองแตกแล้วครับทางด้านเท็กซัส
โอ้โหฝั่งอ่าวไทยกับฝั่งอันดามันนะครับ โอ้เท็กซัสเนี่ยอาวุธหนักแรงแต่ว่าตอนนี้นี่มีแผลไปแล้วครับ โอ้โหหยกบูรพาเนี่ยโดนก็มีอาการเหมือนกันนะครับถือว่ายังน่ากลัวครับ ยังออกได้ทุกหน้าครับโอ้โหยกแรก ถือว่าสู้ได้ดีเกินคาดเลยนะครับหยกบูรพาผู้กององค์ตมขณะที่ทางด้านเท็กซัสครับโอ้โหมีแหกโค้งไปแล้วครับ โอ้ที่คิ้วซ้ายนะครับโอ้แตกค่อนข้างจะเยอะนะฮะถ้า เห็นจากภาพ ที่ทีมงานพยายามจะ จับให้ดูนะครับเดี๋ยวดูนะเพราะว่าตอนนี้นี่กดแผลอยู่ครับนี่ครับโอ้โห
โอ้โหแตกเยอะเลยครับ เอาครับจังหวะเตะขวาสูงครับ อับชาครับ back kick ครับนี่ครับแล้วก็มี แข้งอีกทีหนึ่งครับเตะขวามาเตะคือแต่โดนหมัดนี่มีสะดุ้งครับมีซึมครับ จังหวะสับศอกช็อตนี้หรือเปล่าครับยังไม่ใช่ครับที่แตกครับ จังหวะตวัดแข้งขวาครับ ของหยกบูรพาครับเตะขวาเสยอีกที กลับมาลุยกันต่อครับ RWS Rajadamnern World Series ครับ main card คู่แรกของเราครับ ยกแรกผ่านไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูครับยก2โอ้นี่ครับจามศอกอีกทีหนึ่งครับ หยกบูรพาครับเตะซ้ายไปครับคะแนนออกมาเนี่ยไม่เอกฉันท์ครับหยกบูรพาชนะ2เสียงเท็กซัสชนะ1เสียงครับ เตะซ้ายวนออกเตะขวามาคืน บาดแผลนี่ก็ถือว่ามีการ อุดรอยรั่วของเลือดนี่ทำได้ดีเลยครับทางด้านเท็กซัสครับ หมัดขวาไปครับ ขยับวงในตีครับตีครับหยกบุรพาตีครับสู้วงในครับตีครับเท็กซัสก็ตีเหมือนกัน ดูครับจังหวะจับดูติดๆขัดๆทั้งคู่ครับแยกมา
ก็ยัง เกิดได้ทุกอย่างนะครับ กับการชกในไฟต์นี้ครับ โอกาสนับน็อกก็ยังมีแล้วก็โอกาสที่นี่ครับแหมทางด้านเท็กซัสเนี่ยจะกลับมาก็ยังมีนะครับ
สวัสดีแฟนทางหน้าจอพอยต์ครับกดหมายเลข23ครับขอต้อนรับเข้าสู่ RWS ครับราชดำเนิน World Series ครับนี่คือยกที่2ครับ main card คู่แรกเราครับเท็กซัสเจเรมี่โลครับมุมแดงจากมาเลเซียครับเจอกับหยกบุรพาผู้กององค์ตมครับวันนี้ยังอยู่กับเราสองคนครับผมแชมเปี้ยนครับ
แล้วก็ผมกุชาสายตรงนะครับก็เกมเนี่ยดำเนินมาถึงยกที่2นะครับยกแรกเนี่ยเป็น หยกบุรพามุมน้ำเงินนะครับที่ออกนำไปก่อน2-1 เสียงครับมาตามกันเลยครับเกมบนเวทีเนี่ยถือว่ากำลังตื่นเต้นครับแฟนๆทาง Workpoint
นะครับคู่นี้เนี่ยเป็นมวยดาวรุ่งเจอกันครับ main card คู่แรก ยกแรกเนี่ยไม่เอกฉันท์ครับอยู่ที่หยกบุรพาครับ ลุยกันต่อครับยก2ครับแต่ยกแรกนี่เท็กซัสเจเรมี่โลเนี่ยมีบริเวณแผลแตกครับ อ้าวครับต่อยครับต่อยครับ นี่ดูครับแม่ชักจะต่อยไม่โดนเหมือนกันครับทางด้านเท็กซัสเจเรมี่โล
แต่ว่าหยกบุรพานี่ถอยแล้วก็ต้องถอยให้ออกอาวุธให้ได้ด้วยนะครับ เนี่ยยังประมาทไม่ได้ครับ แข้งมาแล้วนี่โอ้โหจังหวะโต้แข้งกันมาแล้วครับ ติดมุมแม่หน้าบ้านเลยครับมุมน้ำเงิน วงในตีไปครับ โอ้หยกบุรพาก็พยายามจะต่อยด้วยมันสมองนะครับต่อยด้วย IQ ขณะที่เท็กซัสเนี่ยไม่มีทางเลือกครับ ความเร็วเป็นรองก็ต้องเดินเข้าหาแล้วก็หาจังหวะที่จะออกอาวุธหนักๆ
แต่ดูช้าลงไปแล้วครับทางด้านเท็กซัสครับ ไปขวามาครับหยกบุรพา โอ้กินแล้วไม่คายครับคือถอนคืนไม่ได้ครับจังหวะโดนหมัดอีกแล้วครับ ทางด้านเท็กซัสครับพอช้านี่เข้าทางเลยครับ เดินมาครับเตะซ้ายไปครับ ขวามาแข้งขวาคืนปักศอกเตะขวาเตะซ้ายมาปลายแข้งครับของเท็กซัส
เตะและฉากออกนะครับทางด้านหยกบุรพาขณะที่เท็กซัสก็พยายามจะเดินเข้าหาครับ เอาครับโดนแข้งนี่ครับโอ้โห แหมความเร็วสายตาครับ แต่ว่ายังเดินอยู่นะครับนักชกมาเลเซียโอ้โดนแข้งอีกแล้วครับแข้งซ้ายโต้ด้วยขวา ยังพยายามจะเดินกดดันครับในช่วงปลายยกแล้วดูครับแหมพยายามจะฉากออกหลังไม่พิงเชือกนะครับหยกบุรพา
หมัดขวาก็พยายามต่อยครับแล้วก็หมดยกครับ หมดยกที่2ครับ
ก็พยายามจะเดินไล่อยู่นะครับแล้วก็น่าจะใช้แรงไปพอสมควรนะครับหลังจากที่ ผ่านพ้นไป2ยกครับแล้วก็นี่ฮะแผลแตก โอ้พยายามที่จะเอาวัสลีนเนี่ยโปะครับไม่ให้เลือดเนี่ยมันไหลครับก็ยังโชคดีนะครับที่ ไม่ได้โดนอาวุธเพิ่มเติมเข้าไปครับส่วนใหญ่หยกบุรพาเนี่ยจะออกแข้งมากกว่า
ดูครับจังหวะภาพช้าครับ back kick มาหมัดซ้ายครับเฉียวๆตีวงในครับ พยายามตีมาตีคืนครับกระเด้งกระดอนเหมือนกันครับเตะขวามาขวาคืนครับ ขยับซ้ายครับเต็มลำตัวหมัดขวานี่น้ำกระจายเหมือนกันครับ แล้วก็เตะยัดมา ครึ่งแข้งครึ่งเข่าคืนไปครับหยกบุรพา เฉียวครับบริเวณแก้มครับ กลับมาตามกันต่อครับ RWS Rajadamnern World Series ครับ สดๆจากสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับ2ยกผ่านครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ ยกที่3ครับยกสุดท้ายครับ main card คู่แรกครับ เดินเหมือนเดิมครับทางด้านเท็กซัสครับ ไปซ้ายทีขวาทีครับหยกบุรพา คะแนนออกมานี่โอ้ต้องบอกว่าไม่เอกฉันท์ครับเป็นทางด้านเท็กซัสครับ ชนะขึ้นไปได้บ้าง2เสียงเท่ากับตอนนี้เนี่ย คะแนนออกมาเนี่ย3เสียงเนี่ย3หนุ่ม3มุมเลยนะครับ
ใช่ครับ
เสมอ1เท็กซัสชนะ2เสียง1แล้วก็หยกบุรพาชนะ2แต้ม1ครับ
โอ้โหนี่ครับดูอาวุธที่แยกตามประเภทที่ออกนะครับ แหมก็ดูทางด้านเท็กซัสเนี่ยจะออกหมัดได้เยอะครับขณะที่หยกบุรพาก็มีแข้งมีเข่านะครับที่ คอยออกได้เยอะเหมือนกันครับอ่ะเดี๋ยวมาตัดสินกันในยกสุดท้ายครับ คะแนน3หนุ่ม3มุมครับ คือโอ้ยนี่ครับแม่ back kick สวยๆเลยครับเข้าลำตัว แม่หยกบุรพาโดนเหมือนกันครับอันนี้ขึ้นฟาดครับแม่ถ้าเป็นเทควันโดนี่3แต้มนะดอกนี้
เอาครับ นี่ครับมาแบบไหนคืนแบบนั้นครับขยับเตะหลุดมาพยายามต่อยเตะซ้ายไว้ครับของเท็กซัส หยกบุรพาเตะซ้ายครับฉลับไปครับ เอาจริงยกนี้ใครทำได้ดีกว่านี่โอกาสชนะสูงมากๆครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเสียงตรงกลางคือมันเสมอกันอยู่นะครับ
ใช่ครับ3หนุ่ม3มุมนะครับคะแนนเอามาอีกแล้วครับ back kick ครับหยกบุรพา ถ้าไม่ติดถอยมากไปเนี่ยถือว่าจะเป็นนักชกที่น่าติดตามเลยนะครับ ขณะที่เท็กซัสไฟต์นี้นี่ได้เจอทดสอบของจริงครับหลังจากที่ กดคู่ต่อสู้น็อกมา2ไฟต์รวดนะครับในรายการ RWS แข้งขวาไปเดินเข้ามาครับแข้งมาครับแหมหมัดก็เฉียวๆครับของเท็กซัส หยกบุรพาครับออกแข้งครับมาโดนคืนเหมือนกันครับโอ้โห คนละทีครับ นี่ยังดูยากนะครับคู่นี้เนี่ยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครจะได้รับการชูมือ
นี่ครับเตะขวามาเจอหมัดสวนขึ้นไปครับ คนหนึ่งก็มั่นใจอยู่ในเกมรับครับอีกคนหนึ่งเปิดเกมครับพยายามที่จะบุกครับ เดินเข้าหาเจอ back kick อีกแล้วครับเตะซ้ายไปขวาอีกทีนึงซ้ายมาครับแข้งขวาครับของเท็กซัส หยกบูรพาอย่างที่กุ้ยชัยบอกไปครับคือเป็นนักชกไทยที่ มีอาวุธเด็ดก็คือลูก back kick แต่โดนหมัดนี่ครับพยายามท้าทายคู่ชกครับว่า ยังทนได้ครับท่านั้นหยกบุรพา
แต่ว่าเท็กซัสเนี่ยจริงๆปกติถ้าเขาอัดคู่ต่อสู้ได้หมัดเนี่ยเขาจะเดินใส่เลยนะครับ แต่ไฟนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะบอบช้ำครับ แต่อาวุธมวยเนี่ยถือว่ายังใกล้เคียงนะฮะ หยกบูรพาเนี่ยเตะได้จริง back kick ได้จริงครับแต่ว่าก็มีโดนหมัดโดนแข้งคืนเหมือนกัน นี่ครับขยับเดินเข้ามาแล้ว back kick โอ้โหดูครับ แม่ยกสุดท้ายเนี่ยโชว์เยอะเลยครับทางด้านหยกบูรพา ก็อย่างที่เรียนครับว่าเคยฝึกเทควันโดมานะครับ ก็เอามาผสมผสานกับ Muay Thai ที่เป็นยุคสมัยใหม่นะครับก็ถือว่าลงตัว
โอ้นี่ครับโอ้เตะขวาสูงครับ ซ้ายไปแล้วก็ประสานแข้งกัน ล้มลงไปครับแล้วก็นี่ครับครบ3ยกเรียบร้อยครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ โอ้นี่ถือว่าเป็น เด็กที่มีอนาคตทั้งคู่ครับ ทางนั้นหยกบุรพานี่17ครับส่วนทางนั้นเท็กซัสเจเรมี่โลนี่16เท่านั้นครับ
โอ้วันนี้นี่ถือว่าช้ำเลยครับขณะที่หยกบูรพาเองก็เดี๋ยวลุ้นนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยได้รับการชูมือหรือไม่
ดูจังหวะเตะมาเข่าครับโอ้แต่ ก้มลงมาเสียบได้หลายทีเหมือนกันครับ back kick ครับ พยายามต่อยยังไม่แม่นเจอ back kick อีกทีครับ เตะซ้ายไปเจอหมัดนี่มีสะดุ้งเหมือนกันครับแล้วก็จังหวะสุดท้ายของเกมครับ เสียหลักล้มลงไปครับเตะขวาสูงครับยกแรกครับ ขยับเตะซ้ายบวกหมัดขวาน้ำกระจายครับเตะซ้ายเติมเข้าไปอีกครับ ซ้ายเฉี่ยวไปครับยก2ครับ ขยับซ้ายมาแล้วก็ฮุกซ้ายคืนครับ แล้วก็เติมแข้งขวาครับพยายามเดินครับยกสุดท้ายครับ ของเท็กซัสครับเพราะว่าไปแตกเนี่ยยกแรกครับ แต่คลิกมาเจอเกี่ยวครับ ดูครับอีกทีครับนี่ครับ
เอาละครับเดี๋ยวมาลุ้นคะแนนกันนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยใครจะได้รับการชูมือ ครบ3ยกแต่ว่าเป็น3ยกที่ค่อนข้างที่จะดูเดือดนะครับมีเลือดด้วย คะแนนแรก 29 28 27 30นะครับ และ 29 ต่อ 28 เราได้ผู้ชนะ ไม่เป็นเอกฉันท์นะครับคะแนนเน็ต แต่ว่าจะออกมุมไหนครับแดงหรือน้ำเงิน ไปที่มุมแดงครับ เท็กซัสเจเรมี่โลครับก็แหมถือว่ายังเก็บชัยชนะไว้ได้นะครับเป็นไฟที่3ครับก็ชนะคะแนนหยกบูรพาผู้กองโอ่งตอมอไปครับ2-1 เสียงนะครับ คะแนนเนี่ย29 28 27 30แล้วก็29 28นะครับ ก็เป็นฝ่ายชนะไปครับแบบที่คือ ภาพ